สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีมีนหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดขึ้นในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดูความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนวันยังไม่ได้เปิดไพ่ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้จะเป็นไงกันบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงนี้มีอะไรในใจที่เราอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าเอ่ยไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ เป็นไพ่เด็กถือดาบบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีความกลัวกลัวกล้ากล้า อยากจะพูด อยากจะคุย แต่ก็ยังไงดีนะ จะพูดดีหรือเปล่า หรือบางท่านอาจจะพูดไปแล้ว แต่บางทีการสื่อสารของเรามันก็อาจจะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเนาะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าพลังงานหลักเป็นยังไงบ้างเอ่ย สี่ไม้เท้านะคะ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้เจอกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งเนาะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังหนักแน่นมีความมั่นคงนะคะ หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะคิดถึงในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว พัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอย่างจริงจังก็ได้ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หกดาบไม่รู้ว่าอยากจะหนีไปแต่งงานกับใครหรือเปล่า หรือเป็นอาการอยากจะหนีไปเจอความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือเปล่าเนาะอ่ะขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสี่ไม้เท้าเอ่ย บางท่านอาจจะเคยมีช่วงเวลาที่เราได้ยื่นคำขาดหรือพูดกับใครสักคนหนึ่งไปนะคะ เกี่ยวกับความต้องการของเรา แล้วสถานการณ์มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า เลยทำให้เราในตอนนี้เหมือนอยากจะหนีไป หาสิ่งที่เรารู้สึกปลอดภัย หรือบางท่านอาจจะพูดเพื่อให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการเนาะ อืม แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นในแบบที่คุณอยากได้หรือยังนะคะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสี่ไม้เท้าเอ่ย บางท่านอาจจะพยายามบอกคนรักว่าเราอยากต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังนะ เราอยากแต่งงาน เราอยากสร้างครอบครัวนะ เราอยากได้ความชัดเจนนะ เหมือนเราได้ลองยื่นคำขาดหรือได้ลองเจรจาไปแล้วพูดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราได้ หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่มันโคลงเคลงโคลงเคลงไม่ค่อยปลอดภัยเราอยากปลอดภัยสักทีหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าพูดไปแล้วบางทีมันอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเป็นไพ่เด็กถือดาบเหมือนพูดไปแล้วแต่ยังมีอะไรคาใจอยู่ข้างในของเราอยู่นะคะ คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์หรือบางท่านที่ยังไม่ได้พูดก็อาจจะอยากพูดเร็วๆนี้ก็ได้นะ เป็นไพ่คิงถือเหรียญหลายท่านในช่วงที่ผ่านมาเหมือนพยายามเอาหูไปนาวตาไปไร่เนาะอะไรที่ทำไม่ได้ก็เอาโอเคฉันจะพอแล้วฉันก็จะทำในสิ่งที่ฉันสามารถทำได้พยายามไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้ามันควบคุมไม่ได้จัดการไม่ได้เราก็คงจะปล่อยวางมันไปเนาะในช่วงที่ผ่านมา สองไม้เท้านะคะในช่วงนี้น่าจะมีการคิดวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ เอ่อบางท่านอาจจะเป็นการวางแผนการเดินทางนะคะหรืออาจจะเป็นการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็ได้บางท่านอาจจะคุยกับคนไกลระยะทางก็อาจจะมีผลเหมือนกันต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้เนาะหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับเงื่อนไขนะคะสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้มันก็ยังมีตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ยังไม่สามารถเป็นไปในแบบที่เราต้องการได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มขนาดนั้น เดทค่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถานพยาบาลตำรวจทหารหรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ได้นะคะหรือไม่เดอะเดทเนี่ยอาจจะหมายถึงคนรักเก่าเนาะแล้วก็ justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อืม หนึ่งดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะหวานมองว่าในช่วงนี้ชาวราศีมีนหลายๆท่าน บางท่านน่าจะพูดไปแล้วล่ะว่าเราต้องการอะไรเนาะ เออแต่ในการพูดของเราพูดไปแล้วแล้วก็ยังเหมือนจะไม่ได้อะไรกลับมาอยู่ดีนะคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณเขาอาจจะหายสาบสูญออกนอกโลกไปเหมือนไปคิดไป ทบทวนก่อนว่าจะตัดสินใจยังไงดีเนาะอาจจะเป็นไปได้นะคะหรือบางท่านที่ยังไม่ได้พูดก็อาจจะรู้สึกเหมือน เราควรจะพูดไหมเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายสักทีมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นสักทีนะคะ ขอหนึ่งใบให้สี่ไม้เท้าหน่อยสี่ไม้เท้าคืออะไรเอ่ย จริงๆไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะแต่แวดล้อมขึ้นมาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ หกดาบเห็นไหมเหมือนเราอยากจะหนีจากความรู้สึกย่ำแย่แล้วไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วใช่ไหมเอ่ยบางท่านพบเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยนะคะความสัมพันธ์ที่มันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เราอยากจะให้เป็นเป็นไพ่ห้าถ้วยน่ะเหมือนหลายท่านเหมือนยังโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วเนาะหรือโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งดีๆก็เลยถูกลดทอนลงไปบางท่านมีความปรารถนานะคะแล้วก็อยากจะให้มันเป็นไปแต่ว่าสิ่งที่ได้มันไม่เป็นไปแบบนั้นบางท่านลองพูดแล้วลองพยายามแล้วเพื่อให้เราได้หลุดพ้นจากความรู้สึกย่ำแย่เหล่านี้แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการซะทีเดียวเนาะบางท่านที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่มันค้างแบบนั้นมานานแล้วอ่ะคุณอาจจะอยาก up level ความสัมพันธ์อยากที่จะให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นหลุดพ้นจาก สถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยแต่ว่า ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนพยายามเอาหูไปนาวตาไปไร่แล้วพยายามจะพูดแล้วมันก็อาจจะ ยังไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการอยู่ดีนะคะ อืมทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งคุณกันไพ่ใต้สำรับไพ่หกถ้วยเขามีกลิ่นอายอดีตหรือเปล่าเลยทำให้ ยังเป็นผลกระทบกับสถานการณ์ณตอนนี้อยู่ หนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตของคุณและเขาหรืออาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตของตัวเขาเองก็ได้นะคะหรือสองก็คืออาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าที่ส่งผลบางท่านถ้าไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนบางทีถ้าเขาแบบ มีลูกเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีนี่ก็อาจจะเป็นผลกระทบเหมือนกันก็ได้คือลูกเล็กในที่นี้อาจจะไม่ได้เล็กน้อยก็ได้อาจจะโตแล้วก็ได้แต่ก็ยังส่งผลกระทบได้อยู่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ขอพลังงานหลักให้เขาหนึ่งใบค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ เจ็ดไม้เท้านะคะดูพยายามอยู่นะเหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะขอหนึ่งใบเจ็ดไม้เท้าต่อสู้อะไรเอ่ย เป็นลักษณะของการต่อสู้อยู่คนเดียวด้วยนะคะเขาในตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเขาดูเจอศึกหนักอยู่เหมือนกันก็ได้ คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรผสมกัน อืมเด็กถือไม้เท้า เขาใช้ความนิ่งเข้าสู้เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณได้คุยกับเขาไปแล้วหรือยังบางท่านคุยแล้วแต่เหมือนยังไม่ได้มีคำตอบอะไรเลยยังไม่ได้รับอะไรกลับมาเลยนะคะเขาพยายามจะนิ่งถ้าเป็นแบบนั้นเหมือนเขาพยายามจะนิ่งนะพยายามจะ ปล่อยในสิ่งที่เขาทำไม่ได้บางทีข้อเสนอของคุณหรือสิ่งที่คุณสื่อสารกับเขาอยากจะให้เขาเป็นอยากจะให้เขาทำอ่ะ เขาอาจจะยังไม่สามารถทำได้ในสิ่งที่คุณต้องการและเขาก็เลยเลือกที่จะหันหลังและไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นแทนนะคะอืมสิ่งที่เขาสามารถทำได้ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นเจ็ดไม้เท้าเอ่ย เจ็ดถ้วยในช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะมี plan เยอะเหมือนกันนะคะหรือเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะก็ได้ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกใครได้อย่างจริงจังขนาดนั้นเนาะหรือไม่อาจจะเป็น plan เป็นความคิดเป็นการวางแผนบางสิ่งบางอย่างแต่ว่ามันก็ยังล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือเป็นไปได้จริงหวั่นว่าเขาน่าจะเหมือนคนที่มีความฟุ้งมากๆเหมือนกันเหมือนก็อาจจะมีความคิดแหละว่าอยากจะทำอะไรบ้างแต่ว่าเอาเข้าจริงก็อาจจะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะอืมหกไม้เท้าเหมือนอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะไม่ค่อยอยากทะเลาะหรือมีปัญหากับใครเลยนะคะบางทีถ้าเขาเงียบไปอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่อยากให้มีการปะทะเกิดขึ้นก็ได้เนาะเหมือนอยากจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิงนะคะ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็อัศวินไม้เท้า อีกฝั่งหนึ่งก็ดูไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่เลย บอกว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่พยายามจะแสดงออกถึงการต่อสู้เนาะแสดงออกถึงการที่ฉันพยายามอยู่นะฉันพยายามทำให้ดีขึ้นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เพื่อให้ไม่มีปัญหาเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่อาจจะไม่ได้เพื่อที่จะแก้ปัญหาจริงๆก็ได้ คือจะคือจะพูดยังไงดีเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ให้ให้เหตุการณ์มันผ่านผ่านไป ให้ปัญหามันผ่านผ่านไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ฉันจะพยายามแก้ปัญหาอย่างจริงๆจังๆด้วยจิตวิญญาณของฉันขนาดนั้น แต่ตอนนี้พยายามจะทำเพราะว่ามันมันเหมือนถูกบีบให้ทำอ่ะ ก็เลยเอองั้นก็ทำทำก็ได้วะ แต่ว่ามันเป็นไพ่คิงถือเหรียญเหมือนแบบ แค่ไม่อยากอยู่ในจุดที่ ที่ต้องวุ่นวายอะไรมากนะคะ นึกออกไหมเอ่ยเออ นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เหมือนอยากให้มันมีความสงบมากกว่า คือก็เลยอะทำก็ทำ แต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้อยากจะทำด้วยจิตวิญญาณลึกๆข้างใน คือต่อให้ไม่มีอะไรมากระทบก็อยากทำอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ เหมือนมีแรงกระทบเข้ามา เหมือนมีการบีบคั้นเข้ามา ก็เลยเออทำก็ได้ แต่ว่า อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องทำจริงๆขนาดนั้นก็ได้นะคะ เออ มันเหมือนเป็นเจ็ดถ้วยอะก็ยังเรื่อยๆอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะเรื่อยๆไม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์มันบีบบีบบีบเข้ามา ก็เลยต้องอะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าสถานการณ์มันไม่ได้บีบคั้นแบบเนี้ย ก็อาจจะไม่ได้พยายามทำก็ได้เนาะ เออ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ คือถ้าในช่วงนี้คุณพยายามที่จะกดดันเขาด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วหนึ่งคือถ้าเขาเงียบหรือเขาก็บอกเขาก็พยายามอยู่นะ หรือเขาดูเหมือนจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เป็นไปได้ว่าเขาก็พยายามอยู่จริงๆอะนะคะ แต่ในความพยายามของเขากับในสิ่งที่คุณปรารถนามันอาจจะสวนทางกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าในการพยายามเขามันอาจจะไม่ได้เป็นการพยายามเพื่อให้ปัญหามันจบจริงๆ แต่อาจจะเป็นการพยายามเพื่อให้ปัญหามันผ่านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เหมือนกดหยุดเอาไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากันทีหลัง อาจจะไม่ได้พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาจริงๆจังขนาดนั้นนะคะ แปดถ้วย แปดถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะ ยอมจากไปที่บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการนะคะ อยากไปไหมคงไม่ได้อยากไป แต่ว่าถ้าไม่อยากให้อยู่ไม่อยู่ก็ได้เนาะ อืม Emperor The Lovers นะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีเมถุน แล้วก็ชาวราศีเมษเนาะ บางท่านอาจจะคุยกับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการ ตำรวจทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างในเรื่องของอายุค่อนข้างมากเหมือนกันเนาะ เอ่อ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Justice นะคะ เหมือนตอนนี้เขากำลังใช้ความคิดอยู่เนาะ กำลังหาเหตุผล กำลังหาสิ่งที่ควรจะต้องเป็น ควรจะต้องทำอยู่ ถ้าในช่วงนี้คุณเหมือน ถ้าไม่ได้อย่างที่ฉันต้องการงั้นฉันไม่เอาแล้วนะ ฉันพอ ฉันปล่อย ฉันถอย บอกว่าเขาไม่ได้อยากคุณไปนะคะ เขายังมี passion มีแรงปรารถนากับคุณอยู่ ถึงจะไม่ได้พยายามรั้งคุณเอาไว้อย่างเต็มที่ขนาดนั้น แต่ว่าเขาไม่ได้อยากคุณไป แต่อันนี้มันไพ่ Emperor Ego ของเขาอาจจะค้ำคออยู่ก็ได้ นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าก็คือยังยังอยากที่จะไปต่อกับคุณนั่นแหละ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป อยากให้มันมีการเจริญเติบโตต่อไป เพราะว่าเขาเองก็ยังรู้สึกมี passion กับคุณอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวขอหนึ่งใบแปดถ้วยหน่อย แปดถ้วยคืออะไรเอ่ย ห้าเหรียญนะคะ น้อยใจ มันมีอาการน้อยใจอยู่ในนั้น เกี่ยวกับเรื่องในอดีต หรือว่าเกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่าเนาะ เอ่อ สิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อจิตใจของใครบางคนในช่วงนี้นะคะ อืม ขอหนึ่งใบ Emperor หน่อย Emperor คืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะมีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าของใครสักคนหนึ่งนะ แล้วส่งผลให้สถานการณ์ปัจจุบันได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ Judgment โอเค Death นะคะ ถ้ามีช่วงเวลาที่เขาหายเงียบไปเป็นไปได้ค่ะว่าเขาเหมือนคงอยากจะดับสวิตช์ความกดดันและความอึดอัดทั้งหลายทั้งแหล่ไปก่อนเนาะ แต่ในช่วงเวลาที่ดับสวิตช์ไปไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไรนะคะ ก็ก็คงจะคิดเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อไปดี แต่ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ชอบอะไรที่บันเทิงมากกว่าความรู้สึกอึดอัดและกดดัน บางทีอาจจะพยายามหันหลังแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นไปพูดไปคุยหรือไปบริหารเสน่ห์หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองไม่ต้องมาอยู่กับความรู้สึกย่ำแย่มากจนเกินไปเนาะอืมอาจจะเป็นคนที่ดูไม่ค่อย ปล่อยให้อารมณ์อยู่ในจุดที่มันแบบดำดิ่งมากจนเกินไปด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณผมมองว่าเขาเองก็อยู่ในจุดที่เขายังรู้สึกมี passion กับคุณและยังอยากไปต่อแหละ ถึงแม้ว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่หายสาบสูญไปเลย เงียบไปเลย ไม่มาแก้ปัญหาด้วยกันเลย แต่มันมองว่า เขาเองก็ยังไม่ได้ปล่อยมือจากคุณไปขนาดนั้นซะเต็มที่เนาะเออบางความสัมพันธ์ถ้ามีเราสองสามคนบางทีมันอาจจะอยู่ในจุดที่เขายังเลือกไม่ได้หรือตัดสินใจยังไม่เด็ดขาดเท่าไหร่นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกัน หรือถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตก็น่าจะยังส่งผลกระทบอยู่นะ ทีนี้มาดูแนวโน้มกันค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ Justice นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลเนาะ แล้วก็ Hierophant บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Death แล้วก็สี่เหรียญนะคะ หลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังกักๆอยู่นะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะคะ มันเป็นลักษณะของการลงทุนที่ยังไม่อยากจะสูญเสียหรือเสียเปรียบอะไรมากมาย ใครบางคนเลือกที่จะเงียบไปก่อน เพราะว่าอยากจะ save สถานการณ์ของตัวเองเนาะ เออเหมือนพยายามลอยจุดหรือดราม่านะคะ พยายามปล่อยแล้วก็ปลงทุกๆอย่างไป อาจจะคิดว่าวิธีนี้คือดีที่สุดแล้วก็ได้ในตอนนี้ ลดการเผชิญหน้า ลดการปะทะกันนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าอยากจะจบความสัมพันธ์ แต่แค่ไม่อยากมีปัญหา เพราะว่ายังไม่สามารถทำในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการได้ บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนต้องจบกันไปก่อนนะ จบในลักษณะที่อาจจะหนึ่งคือจบจริงๆ หรืออาจจะแค่พักเบรกความสัมพันธ์ หรือว่าแค่ต่างคนต่างค่อยๆย่อยสลายตัวเองไปเงียบหายไปนะคะ แต่ว่ามันเป็นไพ่เดทอะมันเป็นการจบเพื่อรอการที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่มากกว่าเนาะ ซึ่งมาพร้อมกับไพ่สี่เหรียญมันยังไม่ได้เป็นการจบแบบถาวรนะคะ สามเหรียญ เก้าดาบ เด็กถือถ้วย แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ บางท่านถ้ามีโอกาสได้พูดได้คุยกัน สถานการณ์ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นไปในแบบที่อยากจะให้เป็นขนาดนั้นเนาะ คือในการพูดการคุยน่าจะมีใครบางคนมีความคาดหวังละค่ะว่ามันน่าจะมีปาฏิหาริย์นะ มันน่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ มันน่าจะได้ในแบบที่ต้องการนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้มามันดันไม่ได้เป็นสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ เหมือนสิ่งที่รอคอยยังไม่มาสิ่งที่มายังไม่ใช่สิ่งที่ต้องการนะคะ บางทีอาจจะเป็นลักษณะการได้คุยกัน แต่ก็เนียนๆแล้วเปลี่ยนเรื่องไปมากกว่าก็ได้ ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่อาจจะยังหาทางออกที่ชัดเจนที่ดีงามขนาดนั้นยังไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ หลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากอยู่นะคะ เป็นการลงทุนที่ยังดูไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่ามันมีความจริงจังอยู่ไหม มันมีนะ มันมีความจริงจัง มันมีความหนักแน่น มีความมั่นคง มันมีความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนาได้อยู่จากหน้าไพ่ที่เห็น แต่ว่าในการพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้ไว มันค่อนข้างจะช้า ซึ่งในความช้าเนี่ยมัน มันบอกไม่ได้เลยว่ามันช้ากี่นาน มันอาจจะช้าไปเรื่อยๆก็ได้ เหมือนมันมีความหวังแต่มันดันผ่านเส้นไปไม่ได้สักทีอ่ะ มันก้าวข้ามเส้นนี้ไปไม่ได้สักที แต่ถ้าถามว่ามันมีอยู่ไหม มันมีอยู่จริงนะคะ ความรู้สึกของความสัมพันธ์ที่ดูในวันเนี้ยมันมีอยู่จริง แต่แค่มันยังข้ามเส้นเนี้ยไปไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำกันค่ะ Free yourself อาจจะต้องให้อิสระกับตัวเองมากขึ้นนะคะ บางทีอาจจะต้องมาดูเป็นชาร์ตพื้นชีวิตหรือเปล่า เอาดวงเราดวงเขามาเทียบกันนะ ว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ บางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขากลัวการแต่งงาน หรือกลัวการผูกมัดอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ก็เป็นไปได้ บางทีถ้าเราเจอกับคนในลักษณะเนี้ย แล้วเราไปคาดหวังให้เขาแบบ จริงจังกับเรานะ แต่งงานสร้างครอบครัวกับเราบางทีมันอาจจะเหมือนเป็นความคอนฟลิกต์ของความสัมพันธ์ได้เหมือนกันเนาะอืม เอ่อ Keep an open mind นะคะ ไพ่บอกว่าให้เปิดใจนะคะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่คุณคิดหรือว่าคาดหวังเอาไว้ สิ่งที่คุณคิดว่าใช่อาจจะยังไม่ใช่ สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ใช่ อาจจะใช่ก็ได้นะคะ Separation ค่ะ การพลัดพรากมาแล้ว very soon นะ Love yourself first นะคะ Reconciliation ค่ะ หลายท่านมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน แต่ทีนี้มันอาจจะต้องมีการพลัดพรากเกิดขึ้นก่อนนะคะ การพลัดพรากในที่นี้อาจจะเป็นการพลัดพรากแบบ กระเด็นกระดอนกันไปคนละทิศคนละทางเลยก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น ยังอยู่ในชีวิตของกันและกัน แต่มันอาจจะยังเป็นเส้นขนาน ที่มันยังมีตรงกลางแยกระหว่างคุณกับเขาอยู่เนาะ บางท่านถ้ายังไม่เกิดเร็วๆนี้อาจจะเกิดนะคะ แต่ทีนี้บางท่านถ้าเกิดแล้ว มันก็ อาจจะต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นไปละกันเพราะไพ่มันขึ้นมาว่าอีกไม่นานบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาคลุมเครือมีโอกาสจะคลี่คลายเนาะแต่ที่สำคัญคือไพ่อยากจะให้คุณหันกลับมารักตัวเองก่อนนะคะบางท่านมีความคาดหวังมีความปรารถนาในความสัมพันธ์โดยที่เราลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนึกออกไหม คือหวานเคยดูพื้นดวงของลูกดวงหลายๆคนเลยคือเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจว่าเราอยากแต่งงาน แต่พื้นดวงเราเป็นคนที่มีดวงแต่งงานยาก แต่งงานยากไม่ได้แปลว่าไม่ได้แต่งนะแค่แต่งยากเฉยๆคือโอกาสในการเกิดน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ถ้าถามว่าแต่งได้ไหมแต่งได้นะคะแต่ทีนี้พอโอกาสเราน้อยแล้วเราไม่พยายามคว้าด้วยมันก็อาจจะลื่นไปเรื่อยๆและสุดท้ายมันก็ยาวนานซะจนเราอาจจะไม่ได้แต่งนั่นคืออันนี้ก็คือไม่ได้แต่งแต่ไม่ได้ถูกกำหนดมาว่าเป็นพื้นดวงไม่มีโอกาสได้แต่งแต่แค่เป็นพื้นดวงแต่งงานยากนึกออกปะพอเรามีพื้นดวงที่แต่งงานยากมีโอกาสแต่งงานน้อยสิ่งที่เราควรทำคือเราควรให้ความสำคัญและให้การโฟกัสการแต่งงานมากๆเพื่อให้เราเหมือนเป็นแรงผลักให้มันเกิดขึ้นนึกออกไหมเอ่ยคือมันเหมือนเราแบบเรามีน้อยอยู่แล้วแล้วเราก็ปล่อยปละละเลยมันก็จะน้อยไปไปเรื่อยๆค่ะมันจะถูกละเลยและสุดท้ายเราจะมองมันไม่เห็นแต่ถ้ามันมีอยู่น้อยแล้วเราพยายามหามาเพิ่มหามาเพิ่มหรือพยายามให้ความสำคัญกับไอ้ความน้อยๆเนี่ยวันนึงมันอาจจะฉายแสงขึ้นมาแล้วทำให้เราได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่ผมบอกแหละว่าเราอาจจะต้องรีเช็คนิดนึงว่าความต้องการของเราอะคืออะไรเราอยากแต่งงานหรือว่าเราอยากจะมีคนคนนี้ในชีวิตคือถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแต่งงานแต่เราอยากจะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอะหวังว่าเขาก็ยินดีที่จะมีคุณนะแต่หลายๆท่านความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันบางท่านมีปัจจัยมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันอาจจะมีเราสองสามคนหรืออาจจะมีแค่สองคนก็ได้หรืออาจจะมีอดีตอีกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรีเช็คดูว่าปัญหาระหว่างเรากับคนคนนี้คืออะไรและความต้องการจริงๆของเราคืออะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นดวงที่แต่งงานยากเป็นดวงที่แต่งงานช้าแล้วเราไปเจอคนที่เขาอาจจะหนึ่งคือไม่ได้คิดจะแต่งเลยแล้วเราก็อยู่กับเขาไปเรื่อยๆรอเขาไปเรื่อยๆจนวันใดวันหนึ่งที่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราต้องการนะเราโอเคไหมเราอาจจะต้องคิดนิดหนึ่งนะคะอย่าคิดแค่วันนี้พรุ่งนี้ลองคิดไปยาวๆหน่อยว่าจริงๆแล้วความปรารถนาของเราอ่ะมันคืออะไรแล้วตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้นะคะโอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะจริงๆเดือนนี้เข้าเมษาแล้วนะคะหลายท่านพ้นวินาศแล้วล่ะในช่วงเดือนมีนาคมหลายท่านอาจจะรู้สึกหน่วงๆรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายใจรู้สึกเหมือนปัญหามันถาโถมเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันก็มันก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะเดี๋ยววันที่แปดเมษาจะมีนิวมูนเกิดขึ้นในราศีเมษหวังว่าหลายๆท่านน่าจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่ดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนาะมันอาจจะไม่ได้รู้สึกหน่วงหนักหรือแบบบีบคั้นเท่าในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะโอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณนะคะเรื่องราวสอบฟังกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย